อันนี้จะเป็นแบบร้านกับข้าว โอ้ยน่ากิน หมูปิ้งหมูหวานไก่ทอดเป็นน่องๆ
อะไรดีจ้าไก่ทอดหมูปิ้งจ้า
นี่เขามีหลายอย่างเป็นแบบข้าวแบบข้าวเพื่อสุขภาพข้าวไรซ์เบอร์รี่ ทุกอย่างเนี่ยหนึ่งแถมหนึ่งก็คือกลายเป็นเหมือนแบบกล่อง หกสิบบาทได้สองกล่องนี่เป็นกับข้าว
ห้าสิบค่ะ อร่อยนะคะ อร่อยทุกอย่าง
มีแบบต้มขาหมู
อาเจ้าอะไรจับฉ่าย
ใส่ถั่ว หน่อไม้จีนถุงละห้าสิบบาทก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นน้ำใส อันนี้เป็นเหมือนแบบหมูตุ๋นหอมหอม ผักยี่สิบบาทยี่สิบห้าบาทเขาจะเขียนราคาไว้แล้วมีผักหลายอย่างอยู่ อันนี้คือข้าวคลุกกะปิเหมือนกันเหรอคะแต่เป็นข้าวไรซ์
ใช่ค่ะเป็นอ่าไรซ์เบอร์รี่ผสมข้าวกล้องค่ะ ยี่สิบบาท แล้วก็อันนี้เป็นข้าวปกติข้าวขาว
อ๋อ อ๋อมีสองแบบ โซนตรงนี้จะเป็นแบบว่าแบบผลไม้แบบฉ่ำๆเต็มๆเยอะๆมีให้เลือกแบบหลายอย่างทั้งแบบผลไม้ไทยผลไม้ผลไม้นอกนะคะ ข้างหน้าก็ยังมีของขายอยู่อย่างนี้มีกล้วยปิ้ง กล้วยหักมุกปลาต้องโก มีกระเพาะปลา